สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Mino มีเรื่องจะมาเมาส์อีกแล้ว เมื่อวานนี้ไปดู Superman สองพันยี่สิบห้า มาใหม่ๆเลยครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าผมเป็นแฟน ดี ซี คนหนึ่ง ฉะนั้นจะแอบลำเอียงนิดๆนะ ตรงๆนะ หนังเรื่องนี้คือสนุกจริงๆเลยครับ ก่อนอื่นมาพูดเรื่อง David Corenswet ที่รับบทคลาร์กเคนต์นั่นก่อนเลย ผมว่าเขาแสดงได้ดีมากนะ แบบต่างจากเฮนรี่คาวิลที่ดูเคร่งขรึมไปหน่อย เวอร์ชันนี้ดูเป็นมิตรกว่า ชอบความที่ซุปเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์แห่งความหวัง หลายๆฉากเลยทำสะท้อนออกมาแบบนั้น อ๋อ แล้วก็ต้องพูดถึง Rachel Brosnahan ที่รับบท Lois Lane ด้วยเก่งมากเลยครับ กับ Nicholas Hoult ที่เป็น Lex Luthor ที่ยังโดดเด่นและดีมากเลยล่ะครับ Lex Luthor Lois ซุปเวอร์ชันนี้ดูเหมาะ ต่างคนต่างแสดงบทบาทของตนได้ดีเลย แล้วก็ที่ชอบมากคือกระจายบทได้ดี ดูแล้วรู้สึกดีนะ ที่แต่ละตัวละครดูมีเนื้อเรื่องมีอะไรของตนเองไม่ได้เน้นแค่ตัวเอกคนเดียว โอเค เอาจริงๆต้องบอกว่าตัวที่แย่งซีนสุดๆในเรื่องนี้คือ Krypto นี่ตัวแย่งซีนเลย น้องน่ารักมาก ดูแล้วอยากมีน้องหมาของตนเองเลย แบบน่ารักมาก เจมส์กันที่เขียนบทและกำกับเรื่องนี้ เก่งจริงๆนะ ในการสร้างโทนใหม่ให้ ดี ซี Universe ต่างจากเวอร์ชัน Zack Snyder เลย สิ่งที่ต่างกับเวอร์ชันของแซ็กคือเห็นได้ชัดเลยว่าฉากแอคชั่นถูกเกลี่ยให้เข้ากับภาพรวมหนังมากขึ้น ผมว่าคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และส่วนตัวชอบแบบนี้มากกว่านะ ของแซ็กบางทีดูแล้วก็คิดว่าปล่อยกันนานจังวะ เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของซูเปอร์แมนยุคใหม่ ที่ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ในโลกที่มี metahuman หรือยอดมนุษย์พลังพิเศษอยู่กันปกติ เอ่อ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นชาวบ้านที่เป็น metahuman เลยนะ มีฉากว้าวหลายฉากเลย และเรื่องนี้ถ่ายทำด้วยกล้อง IMAX ภาพสวย ชัดกระหน่ำสะใจเลย แนะนำให้ไปดู IMAX กันนะครับ ภาพสวยเสียงกระหึ่มสะใจมาก แต่มีข้อเสียเล็กน้อยนะ มีหลายช่วงที่รู้สึกปวดตาเพราะมีการตัดสลับฉากระหว่างมืดๆ กับสว่างจ้าหลายซีนพอสมควร แบบอาจจะเป็นเทคนิคเพื่อสร้างบรรยากาศ แต่ปวดตานิดๆนะ อีกอย่างที่สนใจคือมีซีนหลายซีนที่คิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของเจมส์กันส์ที่เห็นในการเดียนอยู่นะ แบบคนที่ดูหนังของเขามาก่อนอาจจะจับได้ หนังสนุกนะ ดูได้เพลินๆเลย มีช่วงน่าเบื่อมั่งแหละ แต่ช่วงหลังๆก็เพลินเลย แบบช่วงแรกๆอาจจะค่อนข้าง get up แต่พอเข้าสู่ช่วงแอคชั่นก็เดือดมาก แบบโคตรเดือด ก็มี villain และฮีโร่ย่อยอีกหลายราย ที่ทำให้รู้สึกว่าจักรวาล ดี ซี เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ส่วนเรื่องพากย์ไทยนี่ขอไม่วิจารณ์นะครับ เพราะปกติผมเน้นดูซับนะ <laughs> แต่ที่ดูเป็นซับก็โอเคนะ มีแปลขัดใจบ้างบางจุด อ๋อ แล้วก็ต้องบอกเรื่องตลกๆด้วย คนนั่งข้างๆ น่ารักมาก มีแอบมองเป็นระยะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลยแต่อยากบอก โดยรวมแล้วคิดว่าดีนะ แนะนำให้ไปดูกัน Warner Bros. ทุ่มงบโฆษณาเต็มที่เลย เห็นได้จากการทำการตลาดทั่วโลก แล้วก็ผลตอบรับจากรอบปฐมทัศน์ก็ดีมากๆ นี่เป็นการรีบูตซูเปอร์แมนยุคใหม่ที่ต่างจากเวอร์ชันก่อนๆ เดวิดคอรันสเฟนถ่ายทอดอารมณ์ มนุษย์เนิร์ดขี้เล่นแต่มีพลังได้ดีมาก เหมาะกับยุคปัจจุบันที่ซูเปอร์ฮีโร่ต้องมีความลึกในเชิงมนุษยสัมพันธ์ เจมส์กัน เขาเอาประสบการณ์จากการทำ Guardians of the Galaxy มาใช้กับ ดี ซี Universe ได้ดีมาก เน้นความเป็นบวก และกลิ่นอายแฟนตาซีร่วมสมัย ทำให้รู้สึกสดใหม่ การใช้เทคโนโลยี ซี จี ไอ รุ่นใหม่ IMAX และ Dolby Vision ทำให้ประสบการณ์ดูหนังในโรงภาพยนตร์ดีมาก แต่เน้นความมนุษย์มากกว่าซูเปอร์ฮีโร่สายบู๊แบบเดิม ตอนนี้ Box Office ทั่วโลกก็ดีมาก โดยเฉพาะในตลาดอเมริกา เกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็กลุ่มอาเซียนด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนทั่วโลกก็ชอบการเปลี่ยนแปลงนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับ Marvel ที่เน้น Multiverse ดี ซี ภายใต้กันมุ่งสร้างจักรวาลต่อเนื่อง ที่เนื้อหาทันสมัย และเน้นพัฒนาตัวละคร จริงจัง ผมว่าน่าสนใจมากนะ แล้วก็ที่ชอบคือ เขาไม่ได้ทำให้ซูเปอร์แมนดูเป็นเทพเจ้าที่ไม่มีปัญหา แต่ทำให้เขาดูเป็นคนที่มีความกังวล มีความไม่แน่ใจ แต่ก็พยายามทำดีเพื่อผู้คน เจมส์กันเคยพูดว่าเดวิดคอร์นสเฟตเขาทุ่มเทและ rigorous มากที่สุด เท่าที่เคยร่วมงานมา และเชื่อมโยงกับต้นฉบับเวอร์ชันคริสโตเฟอร์รีฟซึ่งเห็นได้ชัดเลยในการแสดงของเขา ตัวอย่างที่ชอบคือ ฉากที่ซูเปอร์แมนพูดว่า "I'm as human as anyone. I love, I get scared." มันสื่อความหมายได้ดีและดูเป็นมนุษย์มากเลย ในยุคที่วงการหนังแข่งขันกับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งและความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้ชม หนังแบบนี้ก็ยังทำให้คนอยากไปโรงหนังได้ <laughs> ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก สำหรับใครที่เป็นแฟน ดี ซี เหมือน Mino หนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่น่าติดตาม และก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ก็สามารถดูได้ไม่ยาก อันสุดท้ายที่อยากจะพูดคือ การที่เจมส์กันรีเซ็ตโทนอารมณ์ของ ดี ซี Universe ทำให้รู้สึกมีความหวังกับหนัง ดี ซี เรื่องต่อไป ไม่ใช่แค่ซูเปอร์แมนเท่านั้น แต่ทั้งจักรวาลเลย เอาล่ะ นี่คือความคิดเห็นของ Mino เรื่อง Superman สองพันยี่สิบห้า ครับ โดยรวมแล้วแนะนำให้ไปดูกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรง IMAX ประสบการณ์ดีมากเลยครับ ใครไปดูแล้วมาเมาส์กันใต้คลิปหน่อยแล้ว อยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงกับซูเปอร์แมนเวอร์ชั่นใหม่นี้ แล้วก็ชอบซีนไหนที่สุดเอ่ย ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูกันเร็วๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอพลังบวกจงอยู่กับคุณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย.